ไปแล้วนะ ไปนั่งพักก่อน นี่ได้แล้วนะคะ โอ้โห ดูคนหิว อันนี้ก็คือขนมจีนแกงคั่วไก่นะคะ ดูคือหน้าตาน่ากินมาก
กลิ่นเขาหอมแปลกๆอ่ะ
ของแปลกๆก็คือ
ให้น้อง
หยดลงมา หอม อร่อย แล้วนี่ปิดกี่โมงนะ6 โมง 6 โมงเปิด
ทำอะไรกันน่ะ
เมียวเอ้ย <laughs> ทำอะไรอะลูก
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
อยู่ในฟาชีเหรอ
ฮะ
ฮะ
อยู่ทำไมในนั้นน่ะ
ยำยำ
ฮะออกมานี่มา
อุ้ย มาเล่นกันไหมเฮ้ย นี่ดู หมดยังอะ อยากได้ขนมปัง อยากได้ขนมปัง ไปซื้อขนมปังกัน
เอาที่ไหนอ่ะ
ไปซื้อขนมปังปะไปดู เอานะ เรากำลังจะขึ้นเรือนะคะ ขึ้นที่ท่า หน้าวัดอะไรนะ
ตำปอโกง
วัดกัลยานะคะ วัดหลวงพ่อซัมปอโกก็อันนี้เขาก็มีเรือข้ามมาจากฝั่งโน้นนะคะ แต่ว่าเรืออาจจะรอนานหน่อยทุกคนก็ราคา6 บาทนะคะ อันนี้เราก็ขึ้นมาบนเรือแล้วเดี๋ยวรอเรือออกนะก็เดี๋ยวเราจะข้ามไปที่ท่าเรือยอดพิมานกันหรือถ้าเกิดใครจะไปปากคลองตลาดจะไปสะพานพุทธก็คือสามารถขึ้นเรือนี้ได้นะคะ ก็ที่ฝั่งนู้น โอเคค่ะแล้วก็อันนี้นะคะเราก็ข้ามมาถึงฝั่งท่าเรือยอดพิมานแล้วทุกคนก็นี่เลยนะคะ เดี๋ยวก็จะพามาดูกับร้านของคุณแม่ร้านของคุณแม่ผมเองนะก็เปิดร้านอยู่นะคะ ที่ท่าเรือยอดพิมานก็เดี๋ยวอันนี้จะอยู่ติดกับสตาร์บัคเลยสตาร์บัคอยู่นี่นะอันนี้ก็ นี่ก็ร้านนะคะอยู่ตรงนี้เลย ถ้าเกิดใครที่ชอบของ gift shop หรือของงานฝีมือผ้าไหมหรือว่าเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรก็มีนะ ลองแวะมาเที่ยวกันได้นะคะลองเดินเข้าไปในร้านได้ ร้านคุณแม่นะคะ แล้วเราทำอะไรอยู่
คุณแม่ว่าจะถักผ้าก็เลยยังไม่ถักใจป้ำไม่มีอะไรค่ะ ก็มีงาน ที่แหละงานผ้าพื้นเมือง แต่ป้าแม่ก็มาต่อยอดด้วยงานถักป้าอีกแล้วครับ <laughs> คุณป้าคุณแม่ติดคำ
ป้าเลย present เลยไหนมีตัวไหนนำเสนอ
อ๋อวันนี้เหรอคะก็มีผ้างานถัก เพิ่มมูลค่าด้วยการถักโครเชต์แล้วก็มีผ้าไทยปักค่ะงานถักค่ะจะมีเป็นงานถักภาชนะโครเชต์ค่ะพวกนี้นะคะเป็นงาน เนี่ยค่ะ
ถักเองเลยใช่ไหมคะ
ถักค่ะเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการ ภาชนะผ้านำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็มาต่อด้วยงานถัก โครเชต์ค่ะ
อืมสวยงามใช้เวลาถักนานไหมคะ
จ้ะ อ๋อนานอยู่ค่ะ <chuckles>
ผืนหนึ่งนี่กี่วัน
อ้าววันละผืนได้อยู่ลูก
วันละผืนโอ้โหขายเท่าไหร่คะเนี่ย
จ้าก็คือ ผืนนี้ก็ประมาณ550ค่ะ
โอ้โห
จ้าไม่แพงนะคะนี่คือราคามิตรภาพ <chuckles>
ไม่แพงเลย นั่งถักทั้งวัน
ทั้งถักทั้งวันค่ะ <chuckles>
นี่ดูแมสแม่ค้าซะก่อน
อ๋อแม่ค้าก็ถักเองค่ะ <laughs> อุ้ยตายอย่าเข้าใกล้มากเขินนะลูก
เออโถ แม่เนียนนะเนียนไม่เป็นไรอันนี้ก็เป็นงานแบบเผื่อใครอยากจะไปเที่ยวทะเล
<chuckles> อ๋อร้านนี้ก็เป็นเสื้ อผ้าพันคอค่ะเกิดจากผ้าพันคอสองผืนมาเย็บเป็นดีไซน์เป็นงาน ทรงนี้
อืม
จะใส่ทรงนี้ก็ได้ก็ แบบนี้ก็ได้พับครึ่งก็เป็นผ้าพันคอก็ได้ค่ะ <laughs> เขินๆ
เขิน แม่จะเขิน
แต่ไม่ยอมมองลงมา
แม่บอกล่วงหน้าเดี๋ยวแม่ตื่นกล้องเดี๋ยวแม่ตกใจ ตอนนี้แม่ก็ถักเองเลยนะคะใช้ได้เส้นเล็กใช้เหมือนแบบได้เย็บผ้าเลยอะวันนี้นะคะอบก็พาเที่ยวนะวัดกัลยาวัดหลวงพ่อซัมปอกงแล้วก็พาเดินกุฎีจีนนะคะ
จ้า จ้า
ชุมชนก็เป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วก็ข้ามฝั่งมาที่ท่าเรือยอดพิมานนะคะ แล้วก็วันนี้ก็1วันเต็มๆเที่ยวกันอยู่แถวนี้แถวฝั่งธนแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดใครมาเที่ยวแถวฝั่งธนก็มาเที่ยวได้มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแล้วก็ลมเย็นดีมากนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันไว้นะคะ หรือถ้าเกิดอยากให้อบพาไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ทำไมมุมมันเสยขนาดนั้น <laughs> ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ ก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เต้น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 
มุม
<laughs>